โอ้ นี่ครับหน้างาน นี่เขาเทเป็นทางเข้าไปนะ อ้อม น่าจะอ้อมขยะมั้งครับเนี่ย ที่เขาให้เทอะ อู้ รถเข้าไปหลายคันแล้วครับ รถมาจากไหนไม่รู้ โอ้ ตั้งหลายหลายคันเลยครับ โอ้ นู่น เขาทำทางลงฝั่งนู้นให้เนี่ย มาเททางนี้ โอ้ นู่น โอ้ ดู น่าจะสูงประมาณ 4 เมตรมั้งที่เขาให้ถมนะฮะ คนแจกตั๋วฮะ ดู โอ้ แถวนี้เขาเลี้ยงกุ้งเลยเนี่ย เป็นกุ้งแม่น้ำหรือว่ากุ้งอะไรเนาะ น่าจะเป็นกุ้งแม่น้ำ กุ้งใหญ่ๆ นะฮะ เห็นก็ว่าทางนี้น้ำมันจะออกกร่อยๆ วันหนึ่งนี่เราวิ่งได้ประมาณ 10 กว่าเที่ยวนะครับ เมื่อวานก็วิ่งได้ 11 วันนี้ก็น่าจะได้อยู่ละมั้ง 12 เที่ยว โอ้ ฝั่งนี้ก็เลี้ยงฮะนี่ อะไร บ้านช้างเกลือ คันนี้ก็วิ่ง ที่เขาเอาดินมีอยู่สองบ่อนะฮะ ก็บ่อที่ผมไปหนึ่ง แล้วก็อีกบ่อหนึ่ง น่าจะบ่อที่เขาเคยให้ผมเข้าไปเอานะ แต่ผมก็เข้าไปแล้ว เอาที่กลับรถมันไม่มีตรงนั้น กลับรถยาก แล้วก็ทางชันด้วย คันนี้ก็จะไปเอาดินกับเรานะ คันนี้ อันนี้รถเจ้าของแมคโคร เจ้าถิ่น เจ้าถิ่น รถเจ้าถิ่น คันข้างหน้านู่นก็ไปเอาอีกบ่อหนึ่ง ไม่ใช่บ่อที่ผมไปเอา เดี๋ยวเขาเลี้ยวเข้าข้างหน้านี่แหละ มันจะมีซอยอยู่ อ๋อ ไม่ใช่เลี้ยวซอยนี้ แต่เขาออกมาจากซอยตรงนี้นะ น่าจะซอยข้างหน้าอีกแล้วมั้ง เขาเข้ากัน โอ้ นี่รถนี้เนี่ย โอ้ อย่างหล่อเลยแฮะ สวยแบบเรียบๆ ครับ นี่เจ้าคุณปู่หัวยาวฮะ นี่ เขาเลี้ยวซอยตรงนี้แหละ นี่ <laughs> รีบเหยียบแล้วฮะ กลัวผมแซงนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะไปทางไหนเนี่ย ว่าจะถ่ายทอดสดก็ไม่มีขาตั้งโทรศัพท์ บ้านประดู่อะไรนี่แหละ สักอย่างนี่แหละ ตรงเนี้ย บ้านอะไรอะ เดี๋ยว วัดบางปรือ เห็นสับปะรดตกครับ ไม่รู้ของใครทำตกนะ สับปะรดนี่ กรุณามาเก็บเอาด้วยนะฮะ <laughs> สับปะรด เห็นตกหลายลูกเลยนี่ ช้ำแล้วนี่ นี่ ตกจนก้านมันหลุดนะ นี่ น่าจะเอาไปปลูกได้มั้งนี่ ตกหลายลูกอยู่ครับ เดี๋ยวเอาไปแบ่งลูกพี่กินหน่อย
โอ้ย เอามา
ใครทำตก มาเอากับผมได้นะ โอ้ เขาเรียกบักนัดบ่นี่ โอ้ย ที่นี่เขาเรียกบักนัด ไอ้เราเรียกสับปะรดเด้ นี่ มาเอาเด้อนี่ มาเอาเด้อนี่ <laughs> ตก เฮ้ย ทำไมแถวนี้เขาเรียกบักนัดนะ บักนัดไม่ใช่เป็นไอ้นี่เหรอครับ นี่ เป็นอะไรนะ เป็นฝรั่งบ่ ฝรั่งเขาเรียกอะไร เมื่อวานก็เห็นตกตรงเนี้ย รถขนสับปะรดน่ะ ตกตรงนี้แหละ ที่เก่านี่แหละ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะ สวัสดีฮะ